สวัสดีครับผมสรศักดิ์เทียนคำสาขาบางเข็มเพชรบุรีครับผมวันนี้จะมาแนะนำการวัดค่า ขั้วปลั๊กรีเลย์ของ ควบคุมเครื่องยนต์นะครับ รุ่นรถ NPR 150 ครับผม เราใช้การวัดด้วยมิเตอร์ครับผม วัดจากขั้วรีเลย์ เราจะเริ่มวัดที่ขั้วที่1ก่อนครับ ใช้ มิเตอร์สีแดงครับผม จิ้มไปที่ขั้วที่1ครับ เราใช้สีดำจิ้มไปที่ลงกาวครับจะเป็นตัวถังรถก็ได้ครับหรือจากแบตโดยตรงเลยก็ได้ครับ อันนี้เราใช้จิ้มจากตัวถังนะครับผม ค่าไฟปรับไปที่200 โวลต์ก็ได้ครับ จะได้ดูง่ายขึ้นครับ โอเคก็จะได้ค่า24 โวลต์ครับ โอเคครับผม ต่อไปวัดจากขั้วที่3ครับจะเป็นไฟออกมาจากกล่องครับผม อันนี้ต้องใช้การเปิดออนด้วยครับก็ใช้สีแดงจิ้มไปที่ขั้วที่3นะครับแล้วก็ใช้ สีดำจิ้มไปที่ตัวถังเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เปิดออนครับ ค่าไฟก็จะขึ้นครับประมาณ24 โวลต์ครับผม ไม่เกิน24 โวลต์หรือไม่น้อยไปกว่า12 โวลต์อะไรประมาณนี้ครับจะต้องอยู่ใน24 โวลต์ครับ ต่อไปจะเป็นขั้วที่3ครับ ไอ้ขั้วที่5ครับผม จะเป็นกาวอันนี้จะเป็นกาวนะครับเราก็จะจิ้มไปที่เอาสีดำจิ้มไปที่กาวครับ เราก็ใช้สีแดงจิ้มไปที่บวกครับ จิ้มไปตามแผงฟิวส์ครับผมมันที่มีไฟมาอยู่แล้วนะครับผม ก็จะวัดก็จะมีไฟขึ้น หลักๆก็จะขึ้น24 โวลต์ครับ ต่อไปครับผม จิ้มที่ขั้วที่2ครับผม ใช้สีดำจิ้มเหมือนเดิมครับผมเราก็ใช้สีแดงจิ้มไปที่ขั้วแผงไฟเหมือนเดิมครับ ค่าก็จะขึ้น24 โวลต์เช่นเดียวกันครับ นี่นะครับจับนิ่งๆครับผม โอเค เราวัด ทั้งสี่ขาครบได้ตามที่ต้องการ ถือว่า เครื่องยนต์ รีเลย์พร้อม ใช้งานครับผม วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ